อ้าวเรามาเริ่มทำใบไม้อันนี้กันเลยนะคะ เริ่มแรกก็ทำโซ่ค่ะ ย่าจะใช้โซ่สามสิบนะคะ ทำอย่างนี้ไปค่ะให้ได้สามสิบนะคะ พอได้โซ่สามสิบแล้วก็มาเลยค่ะ X เลยนะคะ หลักแรก หลักที่สอง T T ก็คือพันหัวเข็มดึงผ่าน หลักที่สาม ก็พอหนึ่งคอ พันหัวเข็ม หนึ่งครั้งแล้วก็ผ่านหนึ่งผ่านสองหลักที่สี่ ก็เป็นพอสองคอแต่ว่าครึ่งเดียวนะคะ ดึงผ่านหนึ่งแล้วเหลือสามดึงผ่านหมด ก็จะได้ตรงนี้ทั้งหมดสี่หลักแล้วนะคะ หลักที่ห้าก็เป็นพอ พอสองคอจะปลดสามครั้งปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดสามนี่คือห้าหลักนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาถักตรงท้ายนี้อีกห้าหลักนะคะ ทีนี้ตรงกลาง ตรงกลางย่าจะให้เป็นเจ็ดหลัก เป็นหกหลักค่ะเป็นหกหลักนะคะก็ต้องเป็น หลักที่หนึ่ง หนึ่ง ลงทุกหลัก สอง สาม ทีนี้หลักที่สามนี่แหละย่าจะย่าจะซ้ำนะคะ ต้องการให้มันโค้ง ย่าจะซ้ำ ก็เป็นสี่ ห้าหกก็ตามไปเลยค่ะลงทุกโซ่ ห้า แล้วก็หก พอได้หกแล้วตรงนี้เราก็จะมีห้านะคะก็ พอสองคออีกครั้งหนึ่ง นับนับถอยหลังห้า แล้วก็ พอสองคอครึ่ง สี่ ดึงผ่านมาหนึ่งแล้วก็ดึงผ่านหมดเลยคล้ายๆตัวทีแต่พันหัวเข็มสองครั้งค่ะ สามแล้วนะคะคราวต่อไปก็ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปลดสองปลดปลดหนึ่งปลดสองแล้วก็ตัว T ค่ะ ตัว T ก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วก็ดึงผ่านหมดแล้วก็ X ค่ะ สองฝั่งนี้ก็จะ เห็นไหมคะสองข้างก็จะได้ลักษณะนี้นะคะได้ลักษณะนี้ มันก็จะนูนตรงกลางอ้าวคราวนี้แถวที่สอง ก็ X ไอ้โซ่หนึ่งซะก่อนนะคะแถวที่สองมาอย่างนี้ใช่ไหมคะแถวที่สองก็พลิกงานมาทางนี้ แถวที่สองนี้ให้เราทำให้เราทำ X แล้วก็ T แล้วก็ X นะคะให้ตรงกลางนูนเหมือนกันนะคะจะได้เป็นรูปสันโค้ง X ก็เอาย่าจะประมาณนะคะ X ก็ X ตัวที่หนึ่ง ตัวที่ สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ห้า เอาประมาณห้าแล้วก็จะเริ่มด้วย T นะคะ T หนึ่ง T สอง T นี้ก็คือพันหัวเข็มแล้วดึงผ่านหมดค่ะ T สาม T สี่ T ห้า พันหัวเข็มแล้วดึงผ่านหมด อ้าวตลกละสองครั้ง ต่อไปก็ X ค่ะ X ปิดท้าย เปิดหัวปิดท้าย นี่คือแถวที่สองนะคะ ยังเหลืออีกอันหนึ่งนะคะนี่ อ้าวคราวนี้แถวที่สาม จะเห็นเป็นอย่างลักษณะนี้หงายขึ้นมานะคะแถวที่สามแล้วก็โซ่หนึ่งอีกนะคะโซ่หนึ่งแล้วก็พลิกงานกลับมาทางนี้เห็นไหมคะเห็นสองชั้นไหมคะ อันนี้คือลึกด้านในเส้นสันมาด้านในนี้นะคะนี่ย่าจะทิ่มอันนี้ไม่ทิ่มข้างบนนะคะทิ่มล่างเลย ก็ดึงผ่านนะคะดึงผ่านเลยไม่ต้องมี X อะไรทั้งสิ้นดึงผ่านอย่างนี้เลยค่ะนะคะดึงผ่านเลยมาสักประมาณครึ่งหนึ่งของของชิ้นงานนะคะไม่ต้องนับก็ได้ค่ะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้เอาโซ่แบบย่า มาเลยนะคะ ดึงผ่านมาเลยค่ะ เพื่อเราจะขึ้นจะขึ้นริ้วใหม่ต่อไปนะคะ อ้าวผ่านมาสักประมาณ อ่ะอีกอันหนึ่งนะคะประมาณกึ่งกลาง นี่เห็นไหมคะประมาณกึ่งกลางแล้วเราก็โซ่หนึ่งโซ่สองเพื่อจะขึ้น จะขึ้นจะขึ้นริ้วใหม่ต่อไปนะคะพอโซ่สองเราก็ X พันหัวเข็มลงมาตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็ ทำปุ่มใช่ไหมคะแล้วก็พันหัวเข็มทำตัว T ค่ะนี่แล้วก็แทงผ่านลงไปตรงนี้นะคะ ดึงผ่านขึ้นมา ดึงหมดนะคะ ต่อไปทำ ทำ double crochet หรือพอหนึ่งคอสองหลักนะคะสองหลักตรงนี้ ต่อไปก็ครึ่งหนึ่งของ นะคะครึ่งหนึ่งของ พอสองคอนี่นะคะครึ่งหนึ่งก็ดึงอย่างนี้ แล้วก็ไปพอสองคอเลยค่ะไปเลยไปจนสุดนะคะไปประมาณสี่ สี่ห้าหนึ่ง พอสองคอนะคะ ไปทุกช่วงโซ่ เมื่อกี้ย่าข้ามด้วยล่ะ ข้ามมันจะเป็นฟันหลอ ดีแล้วที่ถักผิดอ่ะ นี่มันต้องอย่างนี้นะคะเมื่อกี้ข้ามมาตรงนี้ก่อน เห็นไหมคะ มันจะเริ่มเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นกลีบอีกอันนี้แล้วนะคะ ทีนี้ก็ ยังพันหัวเข็มสองครั้งอยู่นะคะ เก็บตรงนี้ก่อนนะคะเก็บตรงนี้ก่อน ให้มุมมันติดกัน แล้วก็ไปอีกค่ะ เริ่มจะไปตรงโซ่แล้วนะคะที่เราเผื่อเอาไว้ ยังเป็นพอสองคออยู่นะคะนี่เห็นไหมคะเห็นความเหงาเว้าความนูนของมันละ ไปอีกไปอีก หลักหนึ่งค่ะพอสองคอ ได้ไหม อ๋อข้ามค่ะข้าม นี่มันต้องทิ่มตรงนี้นะคะเมื่อกี้ข้ามไปหลักหนึ่งค่ะ อ่า คราวนี้หลักต่อไปก็เป็นห้าหลักนะคะเป็นเป็นครึ่งหนึ่งนะคะเป็นครึ่งหนึ่ง ดึงแล้วก็ดึงผ่าน คราวนี้ก็พอหนึ่งคอ พอหนึ่งคอก็คือ ดี ซี หรือว่า Double Crochet แล้วก็ตัว T พันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วดึงผ่านหมุดแล้วก็ตัว X ตัวสุดท้าย นะคะ มันก็จะได้เป็นลักษณะนี้แล้วค่ะอันนี้อันนี้ก็คือหยักที่สองแล้วนะคะ ย่าจะขอไปอีก X ไปอีกสัก ต้องการให้มันโค้งเยอะๆย่าไปอีกไปอีก สอง เอ็กซ์ แล้วกันอ่า ให้ปลายใบมันโค้งให้โคนใบมันโค้ง ยาวๆหน่อย อ่านี่นะคะ มาอีก สอง เอ็กซ์ เป็น สาม เอ็กซ์ นะคะ คราวนี้ก็โซ่หนึ่งไว้อีกนั่นแหละค่ะนะคะโซ่หนึ่งไว้นะ โซ่หนึ่งอ้าวพอได้อย่างนี้แถวต่อไปที่เราจะเราจะพลิกงานกลับเราก็จะทำเหมือนแถวนี้นะคะ เราจะทำ อ้าว แถวที่แถวต่อไปนะคะ เราก็จะพลิกงานกลับนะคะ แต่แรกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะพลิกงานกลับ ก็ยัง ฝั่งฝั่งนี้ฝั่งเข้าหาตัวนี้ยังไม่ทำนะคะทำฝั่งนี้ไปให้จบก่อน พอพลิกงานกลับคราวนี้เราก็จะ X ไปให้ตลอดเลยค่ะนะคะ X ไปให้ตลอดเลย คือไม่ต้องการให้มันนูนมากนะคะเรา X ไปให้ตลอดเลยค่ะโซ่หนึ่งแล้วก็ X ไปทุกหลักเลยค่ะ พลิกงานกลับมาแล้วนะคะนี่ หลักล่างนะคะเส้นล่างนะ นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ทำมาให้สุดเลยนะคะทำมาให้สุดเลยค่ะ อ่าทีนี้พอเราเอ็กมาตลอดนะคะถึงตรงนี้เลยนะถึงแง่งนี้เลยเราก็จะโซ่หนึ่งแล้วเราก็จะพลิกงานกลับ อ่าทีนี้พอพลิกงานกลับแล้วเราก็จะไป เห็นไหมคะมันจะมีเส้นสองเส้นนะ ก็คือเส้นนี้ที่เราจะดึงนะคะเส้นบนเราตะเข็บบนเราไม่ไปยุ่งกับมันนะคะเพื่อต้องการความนูน ทีนี้เราก็จะ ต่อไปนี้เราก็จะดึงผ่านนะคะ ดึงเหมือนอันแรกเลยไหมคะเหมือนอันแรกเลยนะคะดึงผ่านมาเลยค่ะ ดึงผ่านเพื่อจะมาขึ้น มาขึ้นริ้วต่อไปมาขึ้นกลีบใบต่อไปนะคะ ดึงมาเรื่อยๆค่ะไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ ส่วนมากก็จะประมาณเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยนะคะประมาณครึ่งหนึ่ง เอาย่าไม่เอาถึงครึ่งดีกว่ามันจะไม่สวย ทำไมถึงไม่สวยเพราะว่าย่าไม่ต้องการถ้ามาครึ่งหนึ่งแล้วมันจะมาลายมันจะมาตรงกันย่าเอาแค่นี้นะคะเอาแค่นี้แล้วย่าก็ทำหนึ่งสองแล้วก็ x อย่างนี้นะคะ แล้วคราวนี้เราก็จะทำตรงนี้อีกนะคะ เหมือนกันกับช่วงนี้ อ้าวพันหัวเข็มที่ลงมาทางนี้ทำทำตัวที นะคะ ดึงผ่านแล้วก็อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ทำพอ พอหนึ่งคอ หนึ่งหลักเอาหนึ่งหลักพอ แล้วก็ เป็น พอสองคอครึ่งหลัก นี่เห็นไหมคะ แล้วก็พอสองคอเลยค่ะ พอสองคอ หนึ่ง สอง สามเอาพอแล้วสูงประมาณนี้คราวนี้ก็จะลดลงลดลดลดลำดับก็คือเป็น พอสองคอครึ่งก็ปลดมาหนึ่งแล้วก็ดึงผ่าน พอหนึ่งคอค่ะ แล้วก็มาตัว T แล้วก็มาตัว X นะคะ X เหลือกี่ตัวก็ว่าไปเลยนะคะดึงให้หมด สุดหรือยังคะ ยังได้อีกตัวหนึ่งเนาะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ จะได้ลักษณะนี้ค่ะ ฝั่งนี้ได้มาแล้วสาม สามชั้น คราวนี้ก็วกกลับมานี้เลยนะคะ ตรงนี้ให้มันกระชับกระชับกันอีกนะคะเพื่อเราจะมาฝั่งนี้ คราวนี้เราก็โซ่หนึ่งไว้ค่ะนะคะ โซ่หนึ่งไว้ แล้วเราจะมาทำฝั่งนี้ ฝั่งนี้ที่ว่า นี่ค่ะเห็นเส้นนี้นะคะเส้นนี้หมดเลยเราจะดึง เราจะดึงผ่านเลยนะคะ ดึงผ่านให้มันเป็นเป็นโซ่นะคะ ดึงผ่านให้มันเป็นโซ่ทุกหลัก แล้วบางช่วงย่าจะรวบเพราะว่าต้องการให้มันโค้ง ดึงผ่านเลยนะคะเนี่ย ตรงนี้นะคะตรงนี้ดูนะย่าจะรวบย่าจะไม่ลงหลักนี้ย่าจะมาลงอันนี้ข้ามมาอันหนึ่ง แล้วดึง ให้มันเป็นได้ลักษณะโค้ง นะคะ ดึงผ่านธรรมดาเลยค่ะนะคะ นี่ก็จะได้ลักษณะโค้ง โค้งอย่างนี้นะคะ อ่าพอเราดึงมาถึงสุดแล้วนะคะ พอดึงมาถึงสุดแล้วคราวนี้เราก็จะวกกลับมาทางนี้นะคะ ก่อนเราจะวกกลับเราทำโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ ดึงผ่านใน โซ่ โซ่ที่สอง แล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็มาดึงผ่านในโซ่แรก แล้วก็โซ่หนึ่งต้องการเป็นปุ่ม นะคะเป็นจะงอยปากอย่างนี้นะคะนี่เป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็จะ พลิกงานเห็นไหมด้านถูกเราก็จะพลิกมาทางนี้ เสร็จแล้วเราก็จะลงทุกลงตรงนี้นะคะ ลงเส้นล่างนะลงเส้นล่าง ลงเส้นล่าง ดึงผ่านค่ะ ดึงผ่านแล้วก็โซ่หนึ่ง ทุกอันนะคะ เส้นล่างค่ะ ดึงผ่านแล้วก็โซ่หนึ่งทำทุกหลักค่ะอันนี้อันนี้ไม่ข้ามนะคะ ดึงผ่านแล้วก็โซ่หนึ่ง อ้าวย่ามาดึงผ่านโซ่หนึ่งมาตลอดแล้วนะคราวนี้ก็จะโซ่หนึ่งค่ะโซ่หนึ่งแล้วนะคะเอาโซ่หนึ่งแล้วก็จะพลิกกลับจะมาให้เห็นตะเข็บที่เมื่อกี้ทำไปนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะมันจะนูนๆอย่างนี้นะ มันจะเป็นตะเข็บนูนๆอย่างนี้ ลายเนี้ยใบไม้เนี้ยจะเห็นลายนูนชัดเจนเลยนะคะและคราวต่อไป เราก็จะมาทำส่วนนี้นะคะเมื่อกี้เราทำลายนูนตรงนี้กลับมาแล้วเราก็จะมาขึ้นตรงนี้นะคะแล้วก็วกกลับก็เป็นอันเสร็จหนึ่งใบนะคะ อ้าวมาทำใบตรงนี้แล้วก็พอโซ่หนึ่งแล้วก็อย่างนี้เลยนะคะ เราจะลงที่เส้นนี้นะคะเราจะลงที่เส้นนี้จะเห็นเส้นยาวๆของด้ายนะนะคะพยายามดึงมันขึ้นมา เราก็ หลักแรกเราก็ X ค่ะ นะคะและหลักที่สองก็เป็นตัวอะไรนะคะตัว T T หลักที่สามก็พอหนึ่งคอ หลักที่สี่ก็พอสองคอครึ่งหนึ่งนะคะ พอสองคอครึ่งหนึ่งก็ดึงผ่าน หลักต่อไปก็ พอสองคอเลย พอสองคอจะเอากี่ตัวก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าเราจะชอบให้มันดูความเหมาะสมถักไปก็ดูงานไปนะคะ ไปเลยค่ะไปเรื่อยๆพอสองคอก็ปลดสามครั้ง พันหัวเข็มสองครั้ง ปลดหนึ่งปลดสองปลดสาม ไปอีกค่ะย่ายังไม่พอย่าจะไปอีก รู้สึกมันจะดึงดึงเข็มแน่นไปก็เลยจะจะแทงยากแทงลำบากเพราะฉะนั้นอังอังเขาเรียกอังอังมือนะคะอย่าไปดึงเข็มแน่นไป ต่อไปนะคะจะให้เลยตรงนี้ไปหน่อย ให้เลยตรงนี้ไปหน่อย ก็ต้องเพิ่มอีก ย่าบอกแล้วไงว่าไอ้ irishcrochet หรือชิ้นงานโมทีฟมันไม่ fix ตายตัวอ้าวคราวนี้พอละคราวนี้พอก็เริ่มลดแล้วนะคะ จะเริ่มลดแล้ว ก็เป็น ตัว พอครึ่งพอสองคอแล้วก็มาเป็น พอหนึ่งคอ แล้วก็ เอาพอหนึ่งคออีกสักตัวหนึ่ง จึงบ้านไหนเขาซ่อมเขาทำต่อเติมบ้านยังไม่เสร็จอีกเหรอ แล้วก็มา มา T นะคะตัว T ค่ะ T ก็คือดึงผ่านแล้วก็ X ค่ะ โอ้อันนี้มาสุดเลยนะเนี่ยมาไกลเลยไม่เป็นไรค่ะ นี่ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วคราวนี้เราก็จะกลับ วิธีกลับก็ต้องทำจะงอยทำตุ่มหน่อยก็โซ่สองแล้วก็พันหัวเข็ม ปักออกไป แล้วก็พลิกงานกลับแล้วคราวนี้ก็ X ตลอดเลยค่ะนะคะ X ตลอดทุกอัน X ตลอดเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะให้ถึงตรงมาถึงตรงนี้แล้วมาดูกัน อ้าวใกล้จะใกล้จะถึงถึงโคนใบแล้วนะคะ ก็ X มาอีกค่ะ X ทิ่มลงไปนี่ย่าไม่ได้มองเห็นนะคะนี่ทิ่มลงไปถ้ามันมีอยู่มันก็คือจะดึงได้ขึ้นมาเห็นไหมคะ มันจะมีอยู่อีกอันหนึ่งก็ดึงได้ขึ้นมา ทีนี้ เราก็จะหงายขึ้นแล้วนะคะเราจะหงายขึ้นแล้วค่ะ กลับมาทางนี้นะคะ จะจะหงายขึ้น ก็เป็นลักษณะของใบไม้โค้งแบบนี้นะคะนี่ค่ะโค้งแบบนี้ค่ะคราวนี้เราก็จะ เก็บใบให้มันกระชับกันตรงนี้ตรงนี้มันย่าที่ย่าทำเกินมาบางคนอาจจะถักเยอะกว่านี้เป็นก้านยาวกว่านี้ก็ได้แต่ย่าจะเดี๋ยวย่าจะเก็บก้านเอานี้ไม่เลาะทิ้งนะคะเดี๋ยวจะทำก้านไปด้วย คราวนี้เราก็จะจะเก็บนะคะให้มันใบมันก็ให้ใบมันมาชิดกันอย่างนี้นะคะให้ใบมันมาชิดกันอย่างนี้ค่ะ เราก็อย่างนี้เลยนะคะ ดึงค่ะดึงได้มา งัดเอาเข็มงัดมันขึ้นมา แล้วก็งัดทางนี้มานะคะ ให้ได้สาม สองเส้นสามเส้นแล้วดึงผ่านหมดเลยค่ะมันจะได้ชิดกันนะ บีบงานไปด้วย เห็นไหมคะ ใบมันเริ่มมาชิดกันแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็ดูไอ้ไอ้นี้ของเรานี่ตรงโซ่นี้นะคะจะทำก้านนิดนึง ก้านหน่อยนึงก็ยังได้นะคะทำก้านหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ล็อกมันซะก่อนนะคะล็อกตรงนี้ไว้ซะก่อน แล้วเราก็ ดูก้านตรงนี้เราก็ทำดึงผ่านค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะดึงผ่านทุก ทุกโซ่ อันนี้มันจะเป็นโซ่ ด้านหลังหน่อยมันหงาย ทุกอันค่ะ ดึงผ่าน ก็จะได้เป็นหนึ่งใบนะคะ เราก็จะตัด ตัดนี่ค่ะ ได้ใบเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ใบประมาณนี้นะคะ ถักไว้เยอะๆเลยค่ะ ถักไว้เยอะๆเลยนะคะ สัก ยี่สิบชิ้นก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะเอาไว้ไป ตกแต่งตรงดอกไม้ หรือว่าไปถักเถาวัลย์เป็นชิ้นยาวๆอย่างนี้นะคะ ถักเถาวัลย์เป็นยาวๆ แล้วก็เอาดอกไม้ไปวาง เดี๋ยวย่าลองทำให้ดูนะ นี่นะคะ ถ้าจะเป็น ถ้าจะเป็นเถาวัลย์ก็เอา เอา ด้ายตะเข็บ กระดูกงูที่ย่าถักไปในคลิปต้นๆ แล้วก็เอามาวาง แล้วก็เอาดอกไม้นี่วาง ก็กลายเป็น กลายเป็นเถาวัลย์ใบไม้ไปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอส่งท้ายคลิปด้วยให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวย ไม่เจ็บไม่จนนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ กำลังใจที่ส่งมาให้ย่า ขอบคุณค่ะ